ดีบ่โมโมฮะกินดีอยู่ดีแล้วเบิ่งนี่คืออ้วนขึ้นอีเด้ไผเดี่ยงอันนี้โอ้เจ้าบ่หนึ่งอันนี้ยังคือผ่าเดืองยังคู่แท้นี่ฮะอ้าวเก็บไปสมาใส่ทุที่แล้วบัดนี้
อ๋อเพิ่นมาเก็บอยู่กับทางขี้เหงื่อพุ่น
ทางขี้เหงื่อมาซักแล้วบ่นี่
บ่
อะกูหูยแซ่บบ่แม่จะป้อนมือก็บ่ล้างแม่นบ่กินนี่ป้าโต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 
มากินอีดอกเด้อ
ปลาทูมาใส่ไผให้นี่
ไอ้ชน
ป้าปิ้งจนว่าไหม้
ห้าละปี
ปิ้งเองล้นไผเอาเองหมดเก่าออกในกัวเจ้าออกก่อนสิป้อนลูกโพดโฟงนี่หมดไตเยอะเยอะอยู่น่ะอ้อไปเก็บของเก่าบ่เคยได้เก็บเงินบ่
บางเทื่อก็ได้เก็บมื้อใด
เก็บหลายบ่
มื้อใดดวงดีก็ได้เก็บ
โอ้ในขยะอันไหนโอ
มื้อใดด้วงดีก็ได้เก็บมื้อใดดวงบ่ดีก็บ่ได้บางเทื่อก็ได้
โอ้เคยได้หลายบ่ครั้งหนึ่ง
บางเทื่อก็ได้เทื่อละแสนเทื่อก็
กราบทักทายสบายดีพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี เบิดสุขุสุคนเด้อเนาะอ่าวันนี้ก็แวะเวียนมาพี่ละพ่อพี่น้องเอ้ยทางบ้านโพนซิมเนาะตาม เอฟ ซี ขอมาพ่อพี่น้องเอ้ยเนาะถ้าบ่มีหม่องไปแท้ก็ไปบ้านโพนซิมเด้อสาวนวลว่าซั่นอ่ะมาแล้วเด้อมื้อนี้เนาะพ่อพี่น้องเนาะจังใดก็เบิ่งให้ถ้าสาวนวลก็อย่าข้ามโฆษณาเด้อเนาะมาตามคำขอพ่อพี่น้องเอ้ยอ่ะมื้อนี้ก็แวะเวียนมาพี่ละทางบ้านสาวโมบาดนี้เนาะนอกจากมาหาน้องสมโอก็มาหาสาวโมพี่พี่น้องเอ้ยอ่ะเป็นจังใดเนาะถ้าสาวโมเพิ่นก็เห็นเมื่อนั้นก็โอ้ยพี่พี่น้องเอ้ยเนาะนี่ละสาวนวลก็บ่แม่นว่าสิมาซ้ำเติมดอกเนาะพี่พี่น้องเนาะอ่าสงสารด้วยซ้ำพี่พี่น้องเอ้ยถ้าเป็นแบบนี้เนาะอ่าบ่ได้ว่ามาซ้ำเติมเราอ่าสงสารอยู่แต่ว่าเราเองเฮ็ดตัวเราเองเนาะอ่าก็สิมาแนะนำเนาะแนะนำอีกทางสาวนวลเนาะยังบ่ยอมเรื่องอ่าทางสาวโมพี่พี่น้องเอ้ยแนะนำช่วงเราประสบการณ์เนาะเจออ่าทางตันอ่ามองไปไสก็มืดมัวเบิดเนาะทางเฮายิ่งอยากแนะนำหรือว่าบอกสอนเราพี่พี่น้องเอ้ยเนาะบ่แม่นว่าสิมาซ้ำเติมเราหรอกอยากให้เราคิดได้ในช่วงนี้เนาะพี่พี่น้องเนาะสิเฮ็ดหยังก็คือว่าได้ให้หนักแน่นหรือว่ามั่นเพียรลุมันเนาะพี่พี่น้องเนาะอ่าเพื่ออนาคตตัวเองหั่นละเพื่อปากเพื่อท้องเนาะอาจังใดทางสนองก็สิเข้าไปหาทางเพิ่นก่อนอาจสิอยู่เฮือนเนาะพี่น้องเนาะเพราะว่าทางสนองก็เห็นเพิ่นโงมโงมอยู่ณเลินจักเพิ่นเฮ็ดหยังพี่น้องไอ้ปกปกอยู่พุ่นน่ะเนาะอาจังใดก็ไปเบิ่งไปชมพร้อมกันเลยพี่น้องเอ้ยโดย อ่าผู้เห็นแล้วก็ยิ้มเฮ็ดหยังอันนี้ โอ้ เฮ็ดหยังเด้อันนี้สะอาดคือเก่าเนาะเฮือนเจ้าเนาะ ฮู้สาวโมเอ้ย เพื่อนเพิ่นกับเพื่อนเจ้าคือมันแตกต่างกันแท้เนาะ มีหยังเนาะบาด ฮะเฮ็ดหยังอะน่ะ เอาสบายดี สบายดีมน มนเอ้ย โอ้ มนหัวร้อน เดี๋ยวสะบ่เนียมเบิ่งจักดิบาด สิเฮ็ดหยังก็สะโม
สิมัดคันจ้อง
สิมัดคันจ้อง สิเฮ็ดหยังล่ะบัดนี้
ผ่ามากระบอก
พามากระบก
ผ่ามากระบอกกิน
กินนึกไปขาย
กินนำแหน่ขายนำแหน่
ไปขายจักเทื่อแล้ว
ยัง
นะ ถือว่ากินน่ะละซะบ่ได้เป็นขายอันนี้ บ่ได้เคยไปขาย อิหยังเครื่องของอิหยังก็ยังบ่เก็บบ่เมียนปู้หกคือเก่าเนาะเฮ็ดปวกก็บ่เกิดให้สามโมแท้นี่ ฮะ เบิ่งข่าวคาหาเฮ็ดปวกขาย โอ้ยเนาะจิหน่อยแม่ตอนแม่น่ะแม่ต้อแม่เพิ่งสิมาเฮ็ดห้างอยู่แถวนี้ กี่เข็บแม่งอด ปู้คือเก่าคือเดิมให้พี่น้องเอ้ยเนาะ พุ่นน่ะเพิ่นปลูกมาอึมาอะทางเฮือนน้องเตี้ยเพิ่นมาอยู่แล้วบ่สามโม น้องเตี้ยมาอยู่เลย เอาคือเห็นฉาดเห็นแพแล้วสะนะ อ้าวก็นั่นแหละเรามาอยู่สิว่าแนวใดซะ โอ้ยเนาะ อู้มาอื้อแล้วพุ่นน่ะ โอ้ เราปลูกมังอื้อปลูกมังน้ำมังเนสนะเดินบ้านเนาะนี่ เพิ่นจอกมาแต่ไสอันนี้
ฮ้าน บ่อนเราไปล้างถ้วยได้แล้ว
เราให้ เราให้เจ้านะ เจ้าว่าเจ้าเคยนอนอยู่ริมถนนหนทางโดดฝนตกห้ำหัวลูกเพิ่นเอาให้ไปจักอันนี้บ่ ป้าสาวโมเจ้าอะ ไปนอนริมทางกับลูกนะ โอ้โตเจ้าบ่ย่านขาเพิงอันนั่นบ่ ฮะ เจ้าบ่ย่านขาเพิงบ่ บ่ย่านบ่
จ้ะ
คือคือเริ่มอ้วนขึ้นแล้วบัดนี้ ฮะ กินดีอยู่ดีบ่ โมโม ฮะ กินดีอยู่ดีแล้วเบิ่งนี่คืออ้วนขึ้นอีเด้ ไผเดี่ยงอันนี้ โอ้ วอ้าว <laughs> โอ้ยพอดีเด้เนาะ <laughs> อันนี้ก็บ่ย่านมาซะ <laughs> มึงอยู่อย่างกะติ้วมาหาอันคันจ้องมันสิไปอยู่ โอ้ยสะสะโม
แน่
เสียงหันใจทั้งบึมเข้า อึงอ่างอึงอ่างอยู่เนาะ มีกินหยังคือเริ่มอ้วนอีกแล้วบัดนี้
กิน
สนุกโพดบ่ หึ
ก็พามาก็บอกแล้วกิน
เออพากระบอกกิน กินมากระบอกก็อ้วนบัดนี้ อืม
บ่ได้ดอกเนี่ยหาใหม่มาใส่อีก
เอียงหาไม้เขาเอาไม้ซบเข้าอันนี้นะ เจ้าไปสิเอาอย่างกระติ้วมาหัดมันก็บ่อยู่แล้วดีมันมาทับหัวเจ้ากินบิดเนาะ
เรามีมวย
บิดอันก้นต้นอีก
เรามีมวย
มีมวยโอ้
มีมวยหลบทัน
มีมวยรถพัน ถ้าเรามีมวยเนาะมันให้ลูกนี่กว่าลูกรถของกินอยู่เนาะ พาขายด้วยแล้วนี่ถุงห้าพันห้าพันนี่
เพิ่นขายเป็นโล
คือว่ามาเข่งหาอัน ไปขาย
มาแข่งเราขึ้นบ่ได้
ขึ้นมาได้ ก้นต้นเนาะ เป็นได้ผมเศร้าเศร้าล้นนะบ่บัดนี้ โอ้ดีขึ้นเนาะ เป็นได้ผมคือเศร้าล้นนะ จะว่าอ้วนเข้าไปห้านอาหารนะไปจักบ่สมอง
เบิ่งสิแก้ให้
หืม แต่เงินมาจากร้านนั้นไปห้านอาหารฮะ
อันน่ะได้มาหกแสนแล้วเพิ่นหักค่าอันนั้นเด้
ค่ากินค่าอยู่
อื้อค่าติดรถเด้
ค่าตินโดด อืมเจ้าเฮ็ดได้บ่เดือนหนึ่ง
มันบ่ฮอดหกมื้อ
หกมื้อ เพิ่นให้หกแสนโอ้ดีแหละหกมื้อหกแสน ถือว่าเจ้าตัดสินใจออกมาเลยบ่ไปเฮ็ดเลยบัด
เพิ่นยังรับอยู่แต่ว่าบ่มีไผเอาน้อยๆ
อืมเพิ่นยังรับเจ้าอยู่ ล้างถ้วยล้างบวงเนาะ
อืม
ใช่บ่แม่เจ้าเอาให้อยู่สะช่วงนั้นน่ะ
เขาบ่ให้
บ่เอาให้เลย โยเจ้าไล่เงินมาเจ้าบ่ยัดใส่กระเป๋าเจ้าของ เจ้าบ่แบ่งปัน
อันน่ะเพิ่นเพิ่นบ่ได้อันน่ะ เบิกคุมื้อใดเพิ่นให้เบิก สิบห้ามื้อเพิ่นให้เบิกเทื่อหนึ่ง
โอ้ว่าแล้วว่าครึ่งเดือนให้เทื่อนึง
ดูแล้วก็หมดเดือนแล้วก็ให้อีก เดือนหนึ่งให้สองเทื่อ
อืม สิพาให้ลูกใส่ถ้วยใส่บ่วงดีๆก็บ่ได้โอ้ย เสียวเลยเนาะจับมากระบกนี่ ตีนลูกหั้นนะ
เราน่ะบ่ได้เสียหยังดอกเราเสียมือเราเองแหละ
อืมดีจะเสียมือเจ้า อย่าห้องอย่าห้อง ไปสิเฮียนห้องเอ้ย สอนลูกแน่เวลาลูกห้องฮะ
โอ้ยบางเทื่อมันว่ากูพู้น
โอ้แข็งเลย เจ้าพาเว้าเฮ้ย
เราบ่ได้พาเว้า
เอาจะเว้าน้ำแขกน้ำคนและจะเว้าให้ลูกได้ยิน ความเฮียนหูเด้จะเว้าในน้ำก็จื้อเด็กน้อยอะ บัดนี้น่ะเจ้าเปื้อนบ่อันเจ้าจังลาออกนะลูกอันเฮ็ดเปื้อนหรือว่าอะไร
มันขี่ใส่กะโหล ในเพิ่น
ขี่ใส่กะโหลอาจจะว่าขี่ใส่ถ้วยซะ
อืม
บ่แม่นบ่ โอ้มันคนละเรื่อง
คนละเรื่อง
ความจริงคือความเป็นจริงอ่ะ
ความจริงนั่นแหละ
เออความจริงแน่นอน
อืม
อืม
ของ
ตัวเดี๋ยวบ่ได้เงินเนาะ
เขาก็บอกความจริงเหรอ
เออระวังตีนลูกเอาออกนะแม่ตีนลูกฮะ หมู เป็นอะไรคือห้องห้องไห้กองก้น
ฮะ
เจ้าหั่นแหละ
บ่มีเขาคิด
บ่มีข้าวกิน โย่บ่เห็นนาก็บ่มีข้าวกินแล้วอ่ะ
นี่
อ่าจะอยากให้โอ้ย เนาะ ตำหัวโลนซะแล้ว
ตามห้องแห้งแล้วนะหมอ
ให้เด้อเดี๋ยวใดเดี๋ยวนี้ให้แกะบ่
แกะ
โอ้ยให้แม่โมเจ้าแกะให้ไป บ่มีข้าวกิน เดี๋ยวประเทศมาให้กินนะบ่
เพิ่นตักมาให้สองโล
อันนี้เราก็ยังตั้งมาให้อยู่เด้
หมดแล้ว
เอาคือเบิดไว้แท้ บ่ได้กินบ่สี่ห้ามื้อสองโลนะ
กิน กิน
จะบ่ได้หาขอน้ำเอื้อน้ำน้องบ่
ขอเมื่อวานนี่ก็เอื้อยเอื้อยชนละตักให้
แน่น ยื่นมือไปอีก สิขอแบบนี้ตลอดบ่
เราก็บ่อยากกล้าปานใดแหละ
เออได้เฮ็ดได้บาดนี่
รถก็เพ
ความคิดปัญญาเจ้าเฮ็ดอะไรบาดนี่
เราบ่รู้แหละ
ยังบ่ฮู้เลยบ่ฮู้ทางออกทางเข้าไปเฮ็ดงานแบบบ่มีลูกอันบ่มีไผเอาลูกให้ เออ หาหยังก็ยากเนาะ สิเฮ็ดหยังบาดนี้ เห็นบ่ เจ้าฮู้แล้วบ่บาดนี้มันมันมันทางตันน่ะมันเป็นจั่งใดบาดนี้หมุนไปทางใดบาดนี้
ยังบ่รู้
อ่าบ่แม่นข้อยซ้ำเติมเจ้านี่เว้าให้เจ้ามีความคิด เด้อ อ่า บัดสิ่งอันที่อันเจ้ามีโอกาสตะกี้หั้นนะข้อยบอกเจ้าแนะนำเจ้าเจ้าก็บ่เอาหูเจ้าก็บ่ใส่
ออกกิน
บัดนี้มันเบิดแล้วเด้บัดนี้เบิดอนาคตตัวเองแล้วบัดนี้ มีทางออกทางเข้าแล้วบัดนี้ เจ้าเองเฮ็ดเอง เนาะ เจ้าเองเฮ็ดตัวเองอันนี้นะ บ่มีไผเฮ็ดเจ้า
นี่นะนี่ เอานี่เอา
รถก็คือเพดุเพดันแท้ซะโม
เราก็บ่รู้
อื
บัดนี้แฮ่งเพหนักเลย
ม คือบ่ให้อันเอื้อยหล่ามาซ่อมให้
ก็เลาเลาแก่มาแต่พู้น
บ่ เออเราคือบ่ซ่อมให้แน่ซะนะเป็นช่างได้เอื้อยหล่านะ
เราไปเวียก เราไปเวียกแล้ว
อืมไปเฮ็ดงานแล้วบ่ เราเฮ็ดงานหยังซุมื้อนี่
บ่รู้เดะ
บ่ฮู้เจ้าเป็นลูกน้องเราแหน่ คือว่าเราเฮ็ดงานห้องน้ำบ่เดี๋ยวนี้เราเฮ็ดห้องน้ำให้เขาบ่
คงสิแม่น
อื
ออกนะตีน้ำมนต์
ม
โอ้ยอยู่ในมือก็มี
โพโต หิวแฮงแท้ลูกนี่กินข้าวแล้วบ่นี่
ยังตอนเพลง
ยังบ่ได้กินกินข้าวกับหยังบ่นี่
ยังบ่ฮู้
บ่ฮู้เลย ยังบ่ฮู้ว่าสิกินหยัง อืม
มาเลยนี่ อยู่
เป็นได้ไดบาดนี้สิมาอยู่เรือนอยู่ชานได้บ่บาดนี้ เออบ่ได้ไปไส
ออกตีนะ โอ้ย
อยู่ไสก็เฮ็ดอยู่ไสก็ดุก็มันโมเอ้ยถ้าบ่เจ้าบ่ดุบ่มันบ่เฮ็ดบ่สร้าง อยู่ไสก็บ่รอดอยู่ไสก็บ่ได้ ถือว่าเจ้าไปเฮ็ดร้านอาหารถือว่าพออยู่พอนั่นแม่นบ่
โดย
โอ
เพ้ราะว่ากระตุกเราก็เอาให้เด้
งานก็เบาๆเนาะ
โดย
เออบ่ได้หนัก เงินเดือน
ตุกเรา กระตุกเราก็เอาให้
เงินเดือนเท่าไหร่ก็
ล้านห้า
เออล้านห้า เข้าเข้าแรกเนาะล้านห้าเนาะถ้าเข้าไปเรื่อยๆก็คือ
โอ้ย ขึ้นเงินเดือนให้
เออเพิ่มเงินเดือนให้อีก
หาดูตีนนี่
เอานะอย่านะเฮ้ยไป ไปหานางผู้ไป เฮ้ย
ไป
ย่านนั้นมีดย่านผ้าถึกเนาะ โอ้ย
เอ็น
เฮือนซานก็ยัง บ่เกี้ยงบ่ก้อยคือเก่าเนาะโอ้ยสะโมย เจ้าเฮ็ดหยังแต่ละมื้อบ่เฮ็ดเมียดเฮือนเมียดซานนี่ หึ
อันนี้ถามว่า
อืมป้อนข้าวลูกบ่มัน เก้อก็บ่ใส่เฮาให้ลูก โอ้ย โมเอ้ย มันยังสะเลาะสะเล่งจะไปเสเบิดสะนี่ เออมั่งออก อืม โอ้มีปลาปิ้ง พูน หมดกระจื้อเอ้าสิครบปากลูกแล้วบัด อือฮึ มันยังติ๊บติ๊บข้าวบ่มีใส่กระติกบ่นี่
โดย
โอ้เจ้าบ่หนึ่งอันนี้ มันยังคือผ้าเดืองยังคู่แท้นี่ ฮะ
โดย
อ้าวเก็บไปสมาใส่ทั่วทีบแล้วบัดนี้
อ๋อเพิ่นนักเก็บอยู่กับทางขี้เหนียวพุ่น
ทางขี้เหงื่อ มาซักแล้วบ่นี่
บ่
อะกูหูย สิว่าแนวใดเด้บาดนี่เนาะมีหยังเก็บมาทางขยะบ่ผู้ฮีน้ำบ่ซักแพบ บ่เอามาใส่เสย เห็นมันบ่เปื้อนบ่ เห็นมันบ่มีแม่พยาธิไตบ่
เอาอันน่ะ อันน่ะอยู่ในศพเด้
ในศพ
มันอยู่ในศพเลยได้
ศพก็ต้องขยี้สะโม
แล้วก็มีธงพายพร้อม
อืม เจ็บบ่แม่จะปอด มือก็บ่ล้างแม่นบ่กินนี่ ป้าโตโตโต บ่แม่นข้างในมันบ่แม่นญาติยืดญาติยืดอยู่บ่อันนี้
เศร้าแล้ว
โอ้โต แล้วบ่ให้มีแม่ท้องจังได๋ตัวเองบ่สะอาด มือกินข้าวยังบ่ล้าง
ตอนตอนเจ้าตอนเจ้าชื่อให้เท่านะเศร้าแล้วแหละเป็นอีกรอบสอง
เป็นรอบสองกินของเปื้อนเลย
กินอีกรอบเออ ยาขี่กระตือกดิ
อ้าว ไปเห็นยายขี้กระตือเก็บมากินอีก
แล้วก็มันก็ออกหมดได้
อะกูจะยังฮู้ว่ายายขี้กระตือพานี่ฮะ
เอาเขาเบิ่งอยู่ในอันนั้นเป็นศพเด้
มันมีใส่ขี้เจเรือน
แม่น
ยังอะน่ะกินน้ำ อืมเจาะก็บ่มีเอาโอเด้อให้ลูก เบิกหลายสิย่อได้ลูกก็ได้ โอ้ยสะโมเอ้ยเจ้าก็ได้ สะอาดแน่เพื่อท้องเพื่อใส่กินลงไปจะบ่เจ็บท้อง หาเฮ็ดตดเฮ็ดหยังก็เป็นบาด เออเก่งอะดีนี่ลูกนางโมนี่
จื้อเจ้าได้จื้อเจ้าได้
เออจื้อแล้วเห็นหูยิ้มซะแล้วเพิ่นน่ะ
เห็นบ่เสียงมากกะ เห็นอยู่ในคลิปกะม่อนๆพอเสียงม่อนใช้ใช้
อืม
บ่กินอีดอกเด้อ
ปลาทูมาใส่ไผให้นี่
เออชน
ป้าปิ้งจนว่าไหม้
ห้าละปี
ปิ้งเองล้นไผเอาเอง หมดเก่าออกในกัวเจ้าออกก่อนสิป้อนลูกก็โพดโฟงนี่ค่ะหมดไตเยอะเยอะอยู่น่ะ อืม ถ้วยบ่วงบ่มีซ้ำจักแตกซ้ายแตกขวา
อืมอืมอืม
มันรู้สึกจังไดแบบว่าเฮาบ่มีกินมีอยู่เลยมันเป็นอะไรซะโม
อึดอัดอยู่บ่เป็น
อึดอัด กะว่ากะเว ท้องก็นอนบ่หลับ มันร้อนบ่มันฮ้อง
อยู่บ่เป็น
อยู่บ่เป็นถ้าได้กินแล้วนอนก็หลับ
เออ
เริ่มใหญ่เริ่มดำเลยเด้อันน้องมนต์ก็เนาะ เออเริ่มใหญ่เลยเด้ ขละคดีเมพาไป
กินข้าว กินข้าว
รอดล้มรอดตายเราก็ได้โอ้ย เก็บเมี้ยนแหน่เฮือนกะสิเปลี่ยนอยู่บ่บาดนี้นะหาเปลี่ยนเรื่อยๆบ่มีเปลี่ยนจักเทื่อนี่นิสัยน่ะถ้าเปลี่ยนนิสัยได้ชีวิตเจ้าดีขึ้นอิหยังมันสิเกิดก็บ่ฮู้ถ้าเจ้าเฮ็ดแนวดี มันก็มีแต่สิ่งดีๆหั้นแหละเข้ามา อันนี้เจ้าบ่ยอมเปลี่ยนรับคำเออเออซื่อบัดบ่เฮ็ดตามคำที่รับลูกนอนก็นอนนำแม่นบ่แต่ละมื้อนี่
นั่นแหละ
เอาเฮ็ดหยังให้เจ้า
ทางเนี้ย
ถางหญ้าไสถางหญ้า
ทางแต่โดนแล้วแต่เราเห็นขี้เกียจมันเราก็เลยอยาก
อืม นี่เก็บตอดให้มันตอดดูแลบ่อนใดมันบ่เบ่งฮะ
มื้อน่ะเราทางอยู่เลยนะแล้วเห็นขี้เกียจตกลงมาเออจักอิหยังของตีนเราโดดออกมาเลย
อืม ไปหาเก็บของเก่าก็บ่กุ้มกิน
บัดเนี้ย
บ่ได้เก็บเงินบ่ไปเก็บของเก่าบ่เคยได้เก็บเงินบ่
เมีย บางเทื่อก็ได้เก็บมื้อใด
เก็บหลายบ่
มื้อใดดวงดีก็ได้เก็บ
โอ้ในขยะอันใดโอ
มื้อใดด้วงดีก็ได้เก็บมื้อใดดวงบ่ดีก็บ่ได้บางเทื่อก็ได้
โอ้เคยได้หลายบ่ครั้งหนึ่ง
บางเทื่อก็ได้เทื่อละแสนเทื่อก็ห้าสิบบางเทื่อก็สิบพัน
โอ้โอ้โอ้อยู่นำอยู่อยู่แบบไรสะโมอยู่นำหยังนี่
อันน่ะเพิ่นเมี้ยนเรือนอยู่ในกระเป๋ากระเป๋าพายนี่
อืม
เราค้นไปเราเห็นเราก็เอา
โอ
เทื่อก็ได้โทรศัพท์
้ โอ้เพิ่นลงถิ่มบ่หรือว่าแนวใดเนาะ
ก็ต้องถิ่มแล้ว
อืม
เราพังวิทยุนี่
อ้าววิทยุก็ได้พังอีกอ้าวเว้าแล้วก็เอามาให้เบิ่งแล้วเด้อ
รุ่นรุ่นแบบรุ่นเก่าอะ
โอ้เนาะถือว่าของเก่านี่มีคุณค่าได้ซะนี่โอ้นำโทรศัพท์เก่าโทรศัพท์ตั้งโต๊ะพังได้เฉย
เราคิดว่าเราสิเราคิดว่ามันใช้บ่ได้
อ้าวสร้างเก็บมาเนาะเจ้าก็เนาะ
แหละ แต่เรามาปะอยู่นี่แหละหูอันนี้น่ะเขาเอาไปลิ้น
อืมแต่แต่ตะกี้จะว่าโทรได้ไปจ้ะอันนี้
บัดนี้เรามาลอง โทรได้แต่ว่าบ่มีซิม
โอ้ต้องซื้อซิมใส่
แม่น
อืมมันโทรบ่ได้แล้วฮัลโหลเข้าไปแล้วมันนี่เออสั่นบ
แต่เราว่าเราคิดว่ามันสิใช้บ่ได้เด้แล้วเราปะอยู่ในนี้เราก็ถิ่มแถวนี้แหละ
่ อืม อืม
แต่ว่าเด็กน้อยเขาบ่เก็บไว้เรามาแล้วเราหาบ่เห็นเราหายเขา
เออไปพาลูกกินหยังซะเวลาบ่มีกินข้าวกินน้ำนี่ไปหาขอไสนี่
บางเทื่อก็ลงไปล้างถ้วยอยู่วัด
เรือเทือถากไปพุ่นนี่บัดคือเก่าอืม
ลงไป
บ่แล้วบ่ตายเดะนำยาพ่อเนาะ
แม่น
เออ
เพราะว่าลงไปล้างถ้วยให้เพิ่นแหละเพิ่นเอาข้าวให้
อืม
เอ้า
อิ่มแล้วบ่บัดนี้ กินนมบ่น้ำมนต์นี่ กิน อืม เบิ่งเอานมมาให้ก็เด้อล่ะเด้อสินมมาต้อนอยู่แพ็คหนึ่ง
เอานม เอานม
อู้ตู้กินข้าวแซ่บเนาะเฮ้ยเอานี่ ซื้อนมมาฝากเด้อนี่เด้อ
ถูกยา
ทุจ้าเอาไว้
ถูกยาเอา เฮ็ดจั่งใดแม่พาเฮ็ดนะเฮ็ดจั่งใด
เฮ็ดได้ไดเอา
ถูกยา นี่กูจับมือเลย
ทุจ้าเอาก็สอนลูกละบ่า โอ้ยแม่ก็เนาะสอนลูกใส่แต่อารมณ์ซะแล้วลูกจัง นิสัยอันบ่อันนั้นฮะ ต้องสอนลูกละบ่า ลูกกินละบ่ถามละบ่
กินบ่
เจาะให้ลูกละบ่
กิน
แม่ห้ามกินเด้อแม่เด้อบ่ได้ซื้อมาให้แม่ ซื้อมาให้ลูกแม่มันใหญ่แล้วจักความแล้ว อู้ผมก็สามจอกผมนี่เนาะ โอ้ผมลกเด้นี่เนาะจึงสามจอกแม่นบ่ เอ้ย เป็นหยังเฮือนเฮือนมีจังพาไปนอนพาลูกไปนอนดินกินหญ้า
อืมไกลบ่มีน้ำมันใส่รถบ่มีเงินน้ำมันบ่มีเงินใส่น้ำมัน
เออ
และเราพักอยู่พุ่น
เลย เดี๋ยวนอนอยู่ในหิมทางเลย
บ่
นอนอยู่ไสซะ
บ่จัดสรรเนี่ย
โอ้ พาลูกไปตัวทีบตัวเด่นเนาะเจ้าเนาะ
บ่แม่นบ่แม่นบ่ บ่แม่นกระตู้บ่จัดสรรนะอ่า ห้องขัง
ข้างจัดชั้น
ข้างเจ็ดชั้น
เจ็ดชั้น อิหยังล่ะบัดนี้
อันนี้เห็นบ่
ดีๆเว้าลูกดีๆ
กินยังบ่ทันเลยมันสิเอาใหม่ตลอด
อ้าวลูกหิว คือเจ้าหิวนี่แล้ว ฮะเด้กินเบิดกล่องเลยฮะสิเอาอีกแล้วบาดนี้ กินนี่บ่มอน
ให้ติกินอีบัดนี้ยันถอกถิ่มมาติ
บ่ กะเบิ่งลูกหั้นแหล้วเว้าก็สอนลูกดีๆแหละแม่ก็ได้ อ่าเจาะให้อีกกล่องที่สองป้าโตหิวขนาดมนกะ มนหิวบ่มน หิวบ่ โอ้ยมนน้อยนี่
เดี๋ยวเอาชื่อมาสองกล่องเอิงจะเอาชื่อมากล่องหนึ่ง เดี๋ยวเอาบ่ได้กินน้ำให้เพิ่นหมด
อืม
เพิ่นกินบ่หมดเพิ่นถอกถิ่ม
อืม
ให้แม่กินให้แม่กินถอกถิ่มหมดเลย ถ้ามือเฮาเฮ็ด
แต่สิเฮ็ดวิธีใดบัดนี้เลี้ยงลูกสิใหญ่บัดนี้เอ้าอยากถามเจ้าครั้งสุดท้าย
ยังบ่รู้
ยังบ่ฮู้ สิเฮ็ดคือเก่าอีกบ่ พอดีลูกเหียนรถเสียน้ำมันรถ บ่มีกำไรขี่รถออกมาเลย มีแต่เบิดแม่นบ่
โอ้คนรถปกติน่ะหาก็พอได้อยู่
พอได้อยู่ ได้บ่มื้อละแสนสองแสน ฮะ
บางเทื่อก็ คันได้หลายก็
มื้อเท่าไรซะ
ลงทุนละแสนห้า
เออ
คันเก็บมาโฮมเมียนโฮมเมียนนะ
เจ้าว่าสิรู้ไปแนวใดลูกเหียนรถเจ้าเด้ซะมันเพมันพังนี่นะ
เราก็ ไปสิว่าได้กระตุกมาก็ได้แก๊สมาหน่อยหนึ่งก็เอากระตุกไปขาย
ผู้ใดในแมงวันน่ะโพดโพแท้นะ
คันได้กระตุกมาก็เอากระตุกไปขายเอาแก๊สเมี้ยน
อืม
บัดนี้ กระตุกหน่อยเดียวก็เอาแก๊สไปขายเอากระตุกเมี้ยน
อืม
บางเทื่อก็เห็นหลอกเห็นเหล็กก็เก็บเอา
เก็บเอา รถหยังน่ะ
ฮะ
เหล็ก
เหล็ก
โอ้
เหล็กกระป๋องมันนี่แหล้วกระป๋อง
อืมเก็บมาไว้ขาย นั่นแล้วตอนข่อยมอบชีวิตดีๆให้เจ้าอยู่กับลูกกับเต้าอยู่เฮือนอยู่ซ่านบ่เอาตะกี้ ผู้รักผู้ใหญ่เพิ่นซอย เป็นน้ำเจ้าเองเนาะ แม่นบ่ มันสายเกินน่ะเนาะชะโมเนาะ มีแต่เดินหน้าแม่นบ่ มีแต่สู้หน้าเดินหน้าบัดนี้เนาะ อืม
เออเพิ่นผ่านมันนำแต่ผู้ใหญ่หลายก็เพิ่นก็เว้า คือบ่หากินแหน่
อืมถ้าเพิ่งพาเพิ่นหลาย
อืม
อืมเจ้าคิดแบบนั้น อืมก็แม่นอยู่ถ้าเจ้าเว้าแบบนั้นก็ถูก เฮาก็หานำเฮ็ดนำหั้นแหละ บ่แม่นว่าสินั่งอยู่นอนอยู่
คันเราได้รถซาเล้งแบบนี้ หึ บางเทื่อเราเราบ่อยู่ซ้ำ
ไปไสบัดนี้ตนไปไทยบ่ ทำงานอยู่ไทยบ่ ไปไส
ก็สิอันอันเก่าหั้น
อืม อ้าวลูกก็เด้ขาลูกคือเก่า
ปานนั้น
เอาไปนำอ้าวเพิ่นว่าเพิ่นมาเอาซะ ก็ยังบอกว่าอย่ากิน ก็แม่ก็อดบ่ได้เนาะไอ้เหี้ยลูกกินอยู่โอ้ย เมื่อยมันซะโมเด้
เนื้อผัก
เออเอากินข้าวกินน้ำซะซะเด้อ
โดย
อืมเอาสบายดี เอฟ ซี
สบายดี
โดยโดยโดยเฮ้ยเฮ้ย ปะโตโตโต
อย่ากินดีดอกหาข้างหลัง
เอาพี่น้องเอ้ยเนาะวันนี้ก็มาทางนี้ก็เลย เข้ามาเยี่ยมมายามเด้อถามไทยทางสะโมพี่น้องเอ้ยเนาะชีวิตประจำบ้านเพิ่น อ่าตุเนาะพี่น้องเอ้ยถือว่าเพิ่นก็พอแล้วพี่น้องเอ้ย อ่า อดอยู่อดกินอยู่กับลูกเอาละเพิ่นก็ได้เนาะภาษาเพิ่นพ่อพี่น้องเอ้ย อันมานี้ก็ถือว่ามาทางนี้ก็ได้มาแวะมาเยี่ยมมายามเพิ่นพ่อพี่น้องเอ้ยจังใดก็บ่ผิดบ่ถือผิดพลาดกันได้ขอโทษขออภัยเนาะสำหรับคลิปนี้ก็ขอขอบคุณขอบคุณ เอฟ ซี เบิดสุขุสุขคนเด้อ ที่ติดตามฝากกดแชร์กดไลค์แล้วก็เป็นกำลังใจให้ทางสนวนพ่อพี่น้องเอ้ย สำหรับคลิปนี้ไปแล้วเนาะขอกล่าวมาสบายดี